ใครๆก็รู้ว่าผมรวยนี่
อืม
ไอ้ผู้หญิงมาที่เนี่ยมากราบมาลมหมดเลยบอกออกไปเลยไม่ให้อยู่แล้วไม่ต้องพูดไปเลย
อืม ครับ
เรื่องจริงนะ ผู้ชายมาบางที5-6 คนมาเนี่ย ผมก็เตรียมวิ่งออกทางนี้ตรงนี้ประตูเหล็กประตูหลัง เขาก็รู้ว่าเรารวยถูกไหมแต่มันไม่ใช่หรอกเราไม่ได้คนสร้าง
ครับ แสดงว่าญาติโยมสีกาผู้หญิงที่พยายามจะตีตัวเข้าหาพระเนี่ยมีจริงเยอะเลย
จริงครับจริงๆมันไม่ใช่วัดที่กรุงเทพที่เดียวมันไม่ทุกที่
อืมขบวนการเลยครับ
แล้วก็มีหลวงปู่องค์หนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อนะก็ไล่ออกไปเลยนะ กราบแล้วนมหกอ่ะ
แบบเดียวกันเลยเจอ
แบบเดียวกันเลย แล้วเราอย่างนี้เราจะไปอะไรล่ะอายุปานนี้แล้วอ่ะใช่ไหมเราผมระวังตัวเนี่ยอาจจะเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูนี่ผมเปิดให้ดูเลยผมจะใส่เสื้อเก่าๆเองไหม
โนครับ อ๋อ ตกใจ
ใส่เสื้อเก่าๆเลยผมมันจะไม่ใส่เสื้อใหม่ๆอะไรใหม่ๆถ้าใส่ไปแล้วก็คิดว่าไอ้พระองค์นี้รวยเดี๋ยวมันมาวันนี้อย่าพรุ่งนี้มันก็มาอีก
อ๋อ ครับ อืม
ถูกป่ะ
ครับ
เราก็ต้องระวังตัว
โอเคครับ
แล้วในกุฏิผมไปดูได้นะไม่มีอะไรนะ
<laughs> โอเคหลวงพี่ขอบคุณครับ
นั่นนะ มีอะไรไหมอย่าไปถามแม่โยมแม่เด้อ
ครับผมมาถามแค่โยมพี่หนู
เพราะว่าแกอายุเยอะโยมแม่ก็มีอายุเยอะ
อ๋อ
ทางบ้านบอกเรียบร้อยแล้วครับว่า
พระอธิการสมบูรณ์โสพโน
เอาชื่อย่อได้ไหมครับ
พระสมบูรณ์ก็ได้พระสมบูรณ์
พระอะไร พระสมบูรณ์เป็นเจ้าอาวาส
เจ้าว่าจะ
วัดโสภิตาราม
โยมมีจริงกระบวนการพวกนี้มีจริง
โสภิตารามใช่ไหมครับ
ใช่ใช่